เราเดินกันดีกว่า
<laughs> สนุกไหมสนุกไหมเนี่ยอะ
สนุกสนุก
ไม่สนุกเหรอสนุกไหม
สนุกเล่นของเล่นอันนี้ที่
สนุกไหมอะพี่ริว
สนุก
เป่าทั้งพี่ทั้งน้องเลย ที่จริงเรามากิน เอ่อบิงซูที่ Snow Ice Plaza นะคะ แล้วก็ซื้อของเล่นให้ลูกเพื่อหลอกล่อให้ลูกไม่สน สรุปเป่าหนวกหูในร้านเลยต้องพาออกมาเล่นข้างนอกที่ลานจอดรถ สนุกไหม
สนุก
เมจิสนุกไหมไม่สนุกแม่หมามาขอเอาคืนไหมคืนไหมหมามาขอ โอเค
ได้
อ่ะเป่าเป่าดิเป่า
เขาเล่น วิ่งกันมาประกาศกันมา
ยูจิ
เขา
bye bye กันเลย
บ๊ายบาย
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเรา ด้วยนะ นะครับ บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายก่อน
ทำไม